หนู ไอ้ตีคอกว่าอย่างอ่ะฆ่าควายอีก มันไม่ใช่อ่ะท่าน ก็ที่อย่างอ่ะฆ่าคนเนี่ยคือคนบุรุษดีกาตุ๊ลุงไปอบรมเยาวชนนะท่านเยาวชนนั้นฐานพินิจ อีแม่มันน่าเชื่อเราอายุ14 15นะฆ่าคนก็มีโอ้ใจเนี่ยมันฟู ที่เราเอามาหันเรามันน้อยอกเบาใจชีวิตมนุษย์ ย่างกันนี่เนี่ยได้อย่างขึ้นมา เพราะอย่างมันหันในสิ่งที่มันดีในทีวี ในโทรทัศน์มันหันมาเนี่ยมันก็เริ่มเป็นตัวอย่างสอนหมดทุกอย่างมีในท่านหมดมีในท่านหมดพอเถอะอีแม่ แล้วแต่เราอยู่เก็บมาคิดในศีลข้อสี่ในศีลข้อสี่ก็เลยเป็นบอกว่าก็เพราะว่าปิยวาจาด่าหัวกันแจ้งหัวกันประเดี๋ยวนี้มาข้างในเน็ตอะไรอย่างนั้นคอเซ็นเตอร์เซ็นแต้อะไรแม่เขามาโดนกับตุ๊ลุงก็โดนเนาะ ตุ๊ลุงก็โดนคอเซ็นเตอร์นี่นะเชื่อ21,000ตรงไหนเหอะถูกไหม ขนาดลวกง่าวนี่ เชื่อ21,000ก่อน ไม่วางกับโดนกันแล้วมาห้ามไปได้ จุว่ะท่านว่าจุตุ๊ลุง ผมจะเอารถ โฟกสวาเกนกัน7 ล้านในห้องนั้น มาถวายตุ๊ลุงผมศรัทธาตุ๊ลุงเห็นตุ๊ลุงเป็นนักเทศน์อีวะ ต้องมีรถดีๆนั่งห้องเครื่องใจนะ แล้วผมขอพอดีรถจอดไว้ตั้ง3 ปีกว่าผมไม่สบายผม70 กว่าแล้วเข้ากำลังจะเข้าห้องผ่าตัดผมไม่ได้ใช้มา3 ปีรถจะต้องเช็คดูซ่อมอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวให้คนขับรถติดต่อไปรถที่มา โดนแต่ เช็คเสร็จแล้วเส้น21,000เส้น21,000ขี่มาได้ตรงกันตา ตุ๊ลุงครับยางมันไม่ค่อยดีนะผมจะเปลี่ยนยางอีก4 เส้นเส้น7 7,000 4 7 38โอ้ใช่ครับ คนมันโดน21,000เนาะ เอาไปมาเขาบอกอันมาเอาละเสี่ยงนักเราไปเสี่ยงไปอยู่4-5 หมื่นมาเอาแล้ว มาเอา งั้นเอาสัก5,000ก็ได้มั้งอันตุโลง5,000กว่าหมีอีหน่อยเป็นอย่างก็เดี๋ยวปั่นก็เดี๋ยวไปจัดการพี่น้อง ว่าจะไปหาพอดีลูกศิษย์เป็นตำรวจพี่น้องอยู่ที่ลำปางเป็นตำรวจทางหลวงก็เลยปรึกษานัดกันเสร็จตำรวจทางหลวงก็อู้หม้อเนี่ย เอาเบอร์โทรศัพท์ไปโทรไปรถเสียอยู่ตรงไหนครับเสียอยู่ที่บายพาสกิโลกำแพงเพชรอย่าง ไอ้ตำรวจที่บอกอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมไปดูให้นะครับเพราะผมเป็นตำรวจทางหลวงทางโน้นนี่ผมก็มีเพื่อนเยอะตำรวจทางหลวงอ๋อเหรอครับ 21,000ก็หมดวันนี้ แว่นหัวหัน เอานึกอยู่ในใจกูจะได้ขี่วันนั้นแล้วก็เอ็น ดอนเอาก็ได้ ได้สักกำ แว่นของมัน เนี่ย อีแม่เขาก็โดนไอ้เรื่องหลอกลวงนี่นะพี่น้อง บ่ต้องว่าตุ๊เจ้า มีมันอดีตนายตำรวจยังโดนนะ ท่านก็ฮู้อยู่ ว่าของทรม เนี่ย พระประวัติศีลธรรมพุทธเจ้าเนี่ย 4 ข้อ 5 ข้อ เนี่ย 5 ข้อเนี่ย เป็นกฎหมายทั้งนั้น ยาเสพติด แต่เหล้าบุหรี่ กัญชา พี่น้องทั้งหลาย อันนี้มันเป็นสิ่งเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมาย มันบอกมันก็เลยบ่มีปัญหา แต่ถ้าเฮากินแล้วทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็ผิดกฎหมาย เขาจ้างว่าอย่างไรก็แล้วแต่ หน้าหมู่เฮาหมู่ต้านทั้งหลาย ละชั่วประพฤติดี ทำจิตใจหมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง คนโบราณเนี่ย พี่น้อง ก็สอนคนนี่นะ ก็ยังสอนคนด้วยเพลงซ้ำอะ เนาะ เพลงนี่อย่าง ก็บอกแม่ญิงงามตัวอย่าง ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณเนี่ย ทำบุญไปด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัย น่ารักน่าอายผุยผาว คงถวายบะหลี่ไหว้พระเนาะ เนี่ย คนโบราณน่ะ แล้วบัดเดี่ยวเนี่ยมันบ่ได้ยินน่ะ เพลงอย่างนี้มันบอกเขาบอกฮ้องกันแล้วนะนายอำเภอ วันนี้วันพระนะ เกิดมาเป็นคนไทย น้องเอ๋ยจำไว้ หมั่นทำบุญใส่บาตรเนี่ย วันโกนวันพระอย่าได้ขาด ทำบุญใส่บาตรกันทุกๆ คน ตั้งใจให้มันดี น้องถือทัพพี พี่จะถือขันให้ อย่า เห็นบ่ มันม่วนน่ะ ขึ้นไปดอยสุเทพนะ โอ้ เวียงพิงค์ดังยังสวรรค์ ไปในป่า ป่าไม้ครับ ป่าดงพงนี้มีสองเราเฝ้าคะนอง มันมีแต่ความสุข ออกไปกลางโต้งครับ มองท้องนาเมื่อข้านาเกี่ยวผู้เดียวเปลี่ยวสวง ก็คิดถึงรวงพุ่มพวงขวัญที่ บ่แจ้งค่ะ แจ้งบ่แจ้งมา วันนั้นไปเทศน์นะ แม่นะ โอ้ ตุ๊ลุงนี่หลวงหน่อย โอ้ ถ้าเฮาง่าวหาก็อีมนต์เฮา บอกว่าอี รุ่นอีป้ออะ เคยได้ยินก่อสมัยก่อนน่ะ ท่านนายอำเภอสมัยก่อนนี่นะ จ้างแจ้งแจ้งมาข้างหน้าหนาวเนี่ย คนเฒ่าคนแก่บ้านนอกบ้านในเนี่ย ก็จะไปไหน ไปโต้งไปนาเนี่ยพี่น้อง มันคนน่ะมันเก่ง มันก็เลยแต่งเพลงขึ้นมานะ รุ่งอรุณยามเช้า เราลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมา สุขใจเริงร่าตามภาษากสิกร มันมีความสุขหรอ หันเดือนขึ้นโอ เนาะ ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่น ดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตา อันนี้ท่านสุมาเต๊อะเนอะ ท่านนายอำเภอสุมาเต๊อะเนอะ ด้วยความเคารพท่านนะ เฮาบ่เคียดใส่กันนะท่านเนาะ ท่านว่าเมื่อปี 2504 แม่นๆ มันมีข่าวข่าวหนึ่งดังที่สุด ท่านว่าอย่าง เอา อีป้อนั้นก็ว่า ถ้าท่านฮู้ลุงจะบอก บ่ฮู้เนาะ ท่านก็เป็นคนบ้านเฮาเนี่ยกัน หรือว่าคนเมืองเฮาเนี่ย นี่ เมื่อปี 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม สาวบ้านแต่กีตะกันเนี่ย มันมีเหตุผล ตุ๊ลุงไม่ใช่พูดไปเลยนะ มันมีเหตุผลผู้ใหญ่ลีตีกองชุมเลยดังตั้งแต่เมื่อปี2000เพราะไอ้อย่างหัวคนจะเป็นผู้ใหญ่บ้านมาศึกษาหาความรู้ของเรื่องอย่างสักอย่าง ไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเซ็นชื่อผู้ใหญ่ลี พี่น้อง วันนั้นเนี่ย บอกว่าต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ประชุมมาทางการในอำเภอเปิ้นสั่งผู้ใหญ่ลีมาว่าเพื่อเจ้านาเนี่ยเลี้ยงเป็ดกับสุกรเนอ ทีนี้ผู้ใหญ่ลีก็บอกว่าสุกรคือไอ้หยังเจ้าบ้านก็บอกหู ก็เลยถามผู้ใหญ่ลีครับเนี่ยหยังสุกรคือไอ้หยัง ไหวพริบปฏิภาณผู้ใหญ่ลีก็เลยสุกรก็คือหมาน้อยนะ ก็เลยเป็นหมาน้อยหมาน้อยธรรมดา อันนี้อย่างตรงเนี้ยแท้ๆอู้ให้คนเข้าใจไม่ใช่อู้ให้จบถ้าอู้ให้จบมันง่าย ต้องลงไปเต้นในกระจ้างนะอู้ที่แย่ท่านมันจะว่าไอ้เงินแก่ทองจะตู้ปัจจัยไอ้อย่างปลาล้ำมันเหลือ บางคนบอกทุกเจ้าตัวนี้เต้นหันแก่เงินแก่ทองนั่นก็แล้วแต่เขา ที่ออกมาวันนี้ก็เพราะอันเนี้ย มันบอกเข้าใจเมื่อบอกเข้าใจก็อู้ไปเลยพออู้ไปเลยเสร็จมันก็เลยมีกับปัญหาเพราะฉะนั้นคนเราที่อย่างปัจจัยเพื่อพี่น้องทั้งหลายเนี่ยอย่างมือเนี่ยแต่ทำอย่างมือทำเพื่อคนเข้าใจกันเพื่อตารักษาศีลเพื่อตาหมายถึงอย่างไม่ใช่ว่าอย่างว่าไหนตั้งมือทุกเจ้าตั้งมือทุกเจ้าผมใช่ไหมช่วยเหลือแล้วกับสังคมอ่ะคนเดือดร้อนที่ไหนอ่ะอย่างที่รู้ว่าเนี่ยพี่น้องทั้งหลายครับเนี่ยคนมือตาเนี่ย ลงทานเนี่ยยายเป็นแรงพี่น้องทั้งหลายลงทุนเนี่ยคนมือตาเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย ก็เพิ่นก็ได้บุญได้กุศลก็ทำด้วยความเต็มใจตึงลูกตึงเต้าตึงพี่ตึงน้องนั่งด้วยกันเป็นลูกเป็นจุ้งให้พี่น้องทั้งหลายเอ๊ะน้องช่วยกันนะ พอไปเราหันหมดพี่น้องทั้งหลายเที่ยวเที่ยวไม่พอเที่ยวแบบไปแบบมาโอ้ก็ลงทุนกันนะ อีแม่เราไปพอเตอะมันใช่ว่าอันว่าอีแต่จะตันได้กี่คนอาแต่กิ้งออกไปสองโยก ถ้ามีแล้วก็พี่น้องอันเนี้ยอย่างเนาะ อย่างว่าที่เขาใส่ไข่ด้วยใส่เส้นขาวๆเนาะ ตัวก๋วยจั๊บอ่ะ เหลือก็น้ำมาละ นี่พี่น้องสร้างบุญ เดี๋ยวไปกำขนมไปให้อันหันอะไรเอ็นออนลูกคนลูกอ้าวแล้วขนมไปกินมาอันนี้คือบุญตัวไปทำบุญไปอันนี้คือบุญ ใช่ไหมครับโอ้ตัวก็ไม่ได้ไปเลยฝากทำบุญ5 บาท 10 บาทก็ได้บุญ บุญคือการบอกอย่างตุ๊ลุงก็เป็นอย่างเนี้ยถึงวันเนี้ยตุ๊ลุงไม่ได้ว่าอวดนะบอกบุญเนี่ยเอาบุญเอาความดีมาบอกเพื่อท่าน ท่านอยากทำมาทำเป็นเรื่องของท่าน บอกยังรู้ว่าศรัทธาทั้งหลายวันหน้าวันตาไปแอวหาตุ๊ลุงแม่ริมก็ตุ๊ลุงถึงมาบอกแล้วแต่ท่านบอกไปเป็นเรื่องของท่าน ท่านบอกตุ๊ลุงยังมาบอกเขาบอกแล้วแต่ท่านบอกไปเป็นเรื่องตุ๊ลุงถึงมาบอกอยู่เนี่ยตุ๊ลุงเป็นอย่างเพราะเนี้ย69ไม่ใช่อวดนะแต่อู้ฟังนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคนเขาอย่างมันจะบุญมันมีที่ไหน ที่ตัวเขา มันอยู่ที่ตัวเขาว่าการสร้างบุญรีบๆสร้างแต่อันดับแรกสร้างกับใครก่อนพี่น้องทั้งหลายสร้างกับผู้มีพระคุณคืออีพ่อไอ้แม่ พระเจ้า บางคนว่าอันมาอีกแล้วแต่เด็กขึ้นเลยพี่น้องทั้งหลายตุ๊ลุงจะเนี้ยพี่น้องจะไปเก็บมาคิดนะไอ้หมูลงติ๊กต็อกไอ้อย่างบางอันที่มันโจมตีนะจะไปคิดนะเพราะหมูเขาหูอยู่ว่าที่มันอู้ออกไปนั่นคือไอ้อย่างบางสิ่งบางอย่างเนาะจะไปสนใจนะเก็บมาคิดแบบนี้ พี่น้องทั้งหลายตุ๊ลุงแบบขึ้นนะหรอก มาเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเรามีความสุขอ่ะบอกว่าเขาได้เกิดมาถึงวันเพราะหมายเพราะอีแม่ที่พ่อสองเท่านะ ไว้ได้กันมาก็เป็นผัวเป็นเมียกันก็โธ่คนสมัยก่อน4 ปี 5 ปีก่อนกว่าจะปิดนมได้นี่นะจะบอกผู้ฟังนะ3 ปี 4 ปีก่อนเนอะคนแต่ก่อนนี่ มันจะเหมือนสมัยประเดี๋ยวเนาะพ่อหลวงเนาะห้องนั้นเนาะ แต่ก่อนนี้นะกว่าจะปิดนมได้นั้นเนี่ยมันเลยมีเลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกได้ดื่มกินนะบทเรียนภาคเพียรจนสิ้นหยดหนึ่งน้ำนมกินก็แต่ไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ยตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่ต้องไปฟังกำเนิดกำได้ ว่าอย่างหูห้องละกายที่กรรมที่ลุงอูเนี่ยทุกลุงถึงบอกว่ามนุษย์แต่ลุงอูเถอะเดี๋ยวสูจะได้หวย พี่น้องทั้งหลายแต่ตู้มันขึ้นในเรื่องที่เขาขึ้นเพราะฉะนั้นพ่อแม่สูงสุดความเป็นคนนะ บอกมีที่ไหนพ่อ คนแต่ก่อนเนี่ยสุมาเตอร์พ่อหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอพ่อแม่เขา สุมาเตอร์ พ่อกำนันอาวุโสจะเฮือตุ๊ลุงอู้ก่อ อนุญาตก่อ มาเล่าเลยอ่ะ พ่อหลวงพระอู้เอง เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำแต่ก่อนเพิ่นจะปิดนมลูกนี่นะเพิ่นเอาบอกแหวงลงมา บอกแหวงขม เอาทาหัวนมมัน เพื่อลูกอย่างเพื่อลูกมันขมมันลูกกล้ามนมมาได้ละ พ่อยามันก็จะปิดนมตลอด3 เดือน4ว่า3 ปี 4 ปีปิดอย่างตุ๊ลุงนี่แม่ปิดนมประมาณสัก3 ปี 4 ปีแล้วก็ ลูกคนทุกคนอย่างอยู่บ้านนอก สมัยก่อนลูกเกิดออกมาปุ๊บนี่นะพี่น้องนะลูกเกิดออกมาปุ๊บนะกินนมแม่ประมาณ3 ปี 4 ปี นะเพราะว่าเลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกได้ดื่มกิน มา บัดเดียวนี่มันจะอัน บัดเดียวมันจะอะไร แฟนแม่ ลูกจะได้กินนมแม่นะวันสองวันนะ จะได้ดูนมแม่วันสองวันนะ นอกนั้นไม่ได้ละไม่ได้ดูละ คนที่ดูดจะไม่ได้ลูกละ แต่ว่าพ่อมัน อันหลังคุณว่านะเขาไม่ว่านะเบิร์ดคุณหลังพูด ก็ไอ้น้อยคนนึงเหรอ คนเราแม้แต่ละอ่อนเลยมันยังมีอิจฉากันมีลูกสอง แม่มันมีลูกคนหนึ่งละ เอากอดกอดวันวันลูกโอ้ฮักลูก วันดีคืนดีมาแม่มันมาหนึ่งคน มีลูกหนึ่งคน พอลูกเกิดออกมาปุ๊บแม่ก็กอดๆ หวานๆ อันน้อยนี่เห็นบ่ ไอ้น้อยนี่ใหญ่ขึ้นมาแล้ว 4-5 ขวบแล้ว โอ้ อีแม่บ่ฮักฮาก็ว่าใหญ่ เมากั๋นน้อง ความคิดเรามันฮู้เรื่อง มันมาหันก็เนี่ย กันดูทีวีมีข่าวเนี่ย มันฮู้กันเนี่ย มันคิดจะฆ่าน้องมันละ จะฆ่าด้วยวิธีใด พระเจ้าฆ่า น้องมันกิ๋นนมแม่เหรอ ยายเจ้าเนี่ยก็ไปเปียหยิบยาเบื่อหนู มันก็เอายาเบื่อหนูนั่นแหละ กำ กำอีกแล้วไปมาแล้วไปกำหัวนมแม่ ลูกตายแน่แน่ คืนนี้ต้องตายแน่แน่ มันโลดไปกอดแม่มัน มันเอามือแล้วกำนมแม่แหละ แจ้งมา ป้อมึงต๋าย เขาเอาลูกฆ่าป้อ นัว นั่น ลองดูเลย เดี๋ยวนะ เนี่ย พวกเราพี่น้องตังหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องศีลธรรมเนี่ย ว่าอยู่ตี้ไหนนะ พี่น้องตังหลาย เพื่อสร้างคุณงามความดี คุณงามความดีก็บ่ใจ้ว่ามีเงินเป๋น 10 ล้าน 20 ล้าน มันบ่ใจ้ มีเงินทองกองล้นพ้นภูเขา จะซื้อเอาชีวิตไว้มันไร้ผล อันความตายหมายไว้เพื่อคน ติดสินบนเท่าไหร่มันก็ไม่คืน ได้สักอย่างเนาะ พอมีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ เขาอยู่ด้วยกั๋นอย่างพี่น้อง เลี้ยงคาบเน่า ตั้งแต่หัวจนตี๋น หมูหมากาไก่วัวควายจ๊างม้าก็เลี้ยงคาบเน่าก็ยังกิ๋นได้ แล้วเฮาเลี้ยงคาบเน่าเข้าไปที่ไหน มีแต่คนชาติคนรังเกียจ เนี่ย อย่างที่ลุงว่ายกราค่าฟันกันในโลกเนี่ย มีประโยชน์จะได้อะหยัง แม่นบ่ มดบินบนหนอากาศมันยังกิ๋นได้ แล้วคนมันกิ๋นอะหยังได้ เยียะกั๋นนี่หยัง ยังปล่อยต๋ายธรรมชาติจะได้ หาไม่ได้อีกสักอย่างรู้ งัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วเผา บางคนยังเอาลาบยังมองซ่า เฮามีเงินเท่าไหร่ มีอะไร สี่อย่าง สี่อย่างคือหยัง มาเฮาเกิดมาจากธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ อันนี้คือความเชื่อของชาวพุทธ ดิน น้ำ ลม ไฟ ส่วนศาสนาคือเรื่องของเปิ้น มันไม่ใช่เรื่องของเฮา ของเฮานี่ดิน น้ำ ลม ไฟ มันเกิดจากดิน น้ำ ลม ไฟ รถตี้เฮาขี่นี่นะท่าน รถตี้เฮาขี่ รถยนต์ตี้เฮาขับเนี่ย มีสายดิน มีหม้อน้ำ มีพัดลม มีหม้อไฟ หันก่อ ญี่ปุ่นมันเก่งขนาดไหน ดิน น้ำ ลม ไฟ มันขาดอันใดอันนึ่งไปได้ไง คนเฮามันมาจากธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟเหมือนกั๋น แล้วก็ต้องก๋านสี่อย่างเหมือนกั๋น รวยก็ต้องก๋านสี่อย่าง คนทั่วโลกต้องก๋านสี่อย่างเหมือนกั๋นหมด คืออย่างนึ่ง ตี้อยู่อาศัย สอง ยารักษาโรค สาม อาหาร สี่ เครื่องนุ่งห่ม เหมือนกั๋นก่อ แล้วเฮาแตกต่างกั๋นตรงไหน แตกต่างแค่ความเป๋นอยู่บ่ได้อะท่าน แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกั๋นแล้วรู้เนาะ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะจิตใจสูง เปรียบนกยูงมีดีที่เวียงขน ถ้าจิตใจต่ำเป็นได้เพียงแต่คน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา มี ก็เดี๋ยวจบแล้ว